We made a new home, but we have to fight to hold it.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม For Honor นั่นเองสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่มีความรุนแรงนะครับ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 15 ปีไม่ควรรับชมนะครับ เอาละครับเรื่องราวของเกม For Honor นะครับกล่าวถึงสงครามของ 3 ฝ่ายนะครับ ได้แก่อัศวินไวกิ้ง แล้วก็ซามูไรนะครับ ซึ่งความเป็นจริงเนี่ย ในประวัติศาสตร์ยังไม่มีนะ
They're burning the city.
ปรากฏว่าเผ่าพันธุ์ใดเผ่าพันธุ์หนึ่งเนี่ย จะมาโคจร มาพบกันนะครับ
I said we're leaving.
แต่ในโลก แฟนตาซีของเกมเนี่ยพวกเขาเนี่ยสามารถ
Let's go.
We can't.
ทำให้ทั้ง 3 เผ่าเนี่ยมาเจอกันได้นะครับ และในทางทิศบุรพา ในดินแดนที่
This is how you ended up here in the first place.
ไกลโพ้นนะครับ เหล่าซามูไรขององค์จักรพรรดินะครับ ได้ส่งนักรบจำนวนหนึ่งออกมาเพื่อตามหาดินแดนใหม่ เพื่อใช้ตั้งเป็นรกรากนะครับ แต่เนื่องจากอาณาจักรเดิมของพวกเขาเนี่ยกำลังจะล่มจมสู่ท้องทะเลนะครับ
We needed a quick way through.
โดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าดินแดนเนี่ยจะ เต็มไปด้วยไฟมรสุมไฟนรกเต็มไปด้วยสงคราม
Fire would do it.
และไวกิ้งกับอัศวินนะครับ นั่นแหละครับทุกคน พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลย ภาพอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ แต่ว่า สักแป๊บนึงเพราะว่าผมเพิ่งเล่นผมเพิ่งแบบเข้าเกมมาใหม่นะ เดี๋ยวผ่านเวลาผ่านไปสักแป๊บนึงก็ จะเล่นได้ตามปกตินะครับ โอเค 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 กดเลข2เพื่อเล็งธนูแล้วก็กดคลิกเพื่อยิง
Let's blow that gate open.
ชบ มันเป็นกับดักที่วางเอาไว้นะครับ พอเรายิงไปปุ๊บ
Where is Tozen?
มันก็จะ ระเบิดปุ้ม
He should be defending the bridge.
มันเป็นธนูไฟนั่นเอง โอเค ลุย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  ว่าไง อันนี้อัศวินใช่ไหม ผ่านไป เอ้ยซามูไรนะจ๊ะ นี่ซามูไรนะจ๊ะ นี่นี่นี่เป็นไง easy ปะล่ะ <laughs> เฮ้ย ฟันเก็บของกันนะครับ อะโช กระตุก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย แป๊บนึงนะทุกคน โอเค เราค่อยๆเล่นไปนะครับ นี่ไง ยิง โอ้โหระเบิดแตกหนึ่งครับ
We were badly outnumbered.
<laughs>
Fire would even the odds.
เราไปยิงหายิงต่อ มันเป็นกับดักที่เอาไว้ล่อไวกิ้งนะครับ ไวกิ้งก็มายืนนี้แล้วก็ยิงใช่ไหม บุ้ม ไวกิ้งก็ตาย เฮ้ ย
We don't owe these people anything.
มีอีกเสาหนึ่ง ยิง พับ ไม่มีคนเลย กูยิงทำไมเนี่ย เฮ้ยส้นตีนส้นตีนวิ่งขึ้นมาแล้ว โอเคโอเคเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเอาได้โอ้ย parry ครับโอ้ยฟันออกไปฟันออกไปเราใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ครับ
But jail didn't dull my skill.
โอ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน parry มาแล้วเฮ้ยโอ้ยโดนฟันโอ้ย parry สวนน้ำสวนน้ำแซม เฮ้ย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 ฟันก่อนโอ้ย ฟันก่อนได้เปรียบนะครับเรามีความเร็วนะครับซามูไร ต้องมีความเร็วเป็นต่ออยู่แล้ว กับมีดดาบคาตานะที่มีความคม ดัง มีดโกนนะครับ โอเคค่อยๆเล่นไปค่อยๆวิ่งไปครับ เก็บลูกธนู เก็บลูกธนูก่อนเก็บลูกธนูก่อน นี่ไงเสานี่ไงเฮ้ยแต่ว่าไอ้ไวกิ้งมันอยู่ตรงนี้มันยังไม่เข้าไปที่เสาเราไปเข้าไปเฮ้ยยิงยิงฮุบ แตกครับโง่จริงเลยวิ่งไปหากับดัก โอเคเสร็จแล้วพวกเราลุยกันต่อเลยไหม โอเคครับลุยกันต่อเลย เฮ้ยผมเจอ ลอบสังหารโอ้โหเรียบร้อยครับ ยิงด้วยธนูไฟนัดเดียวแตก มีอะไรให้ยิงไหมมีอะไรให้ยิงไหม <laughs> เรามือกับ assassin เลยแบบลอบสังหารเอา
There are so many.
มีมากมายเหลือเกิน สงครามเนาะ มีเยอะไวกิ้งก็มีเยอะ ไวกิ้งมันก็เก่งนะขึ้นเรือมาแบบ มาตีเมืองคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย มีคนไหมมีคนไหมเฮ้ยโอ้โหมึงมาจากไหนเนี่ย เอ้ย ฟัน ฟันมีโล่ด้วยโอ้โหมีกันได้มีโล่เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแพรรี่ฟันเฮ้ยมีคนมาช่วยครับ
Wow.
สวยขอบใจนะที่มาช่วย มันมีโล่ด้วยนะครับฟันไปเมื่อกี้ติดโล่ ลงมาแล้วลงมาแล้วนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยคลิปกำลังจะยิงกำลังจะลอบสังหารเลย เฮ้ยลอบสังหารลอบสังหารเฮ้ยมันเดินออกไปแล้วอ่ะยิงไม่ได้อ่ะเฮ้ยข้างหลังโอ้โห ฟันครับ มากันเยอะเลยนะมึงอ่ะนี่นี่ นี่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  นี่รู้จักไหมบัตรไซรู้จักไหม เฮ้ยจะลอบสังหารก็ยิงไปก่อน ลูกกระจอกตาย เดี๋ยวลูกพี่มันก็มา เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่มึงอยู่ไหน นี่ไงลูกพี่มึงยิงทุบ ตายครับ เราลอบยิงแล้วนะครับง่ายดีครับ เกมนี้โดนฟันไม่กี่ทีก็ตายนะ <laughs> ฟัน 2-3 ทีก็ตายแล้วครับแบบเจอแบบหนักๆอ่ะเจอขวานใหญ่ๆอะไรเงี้ยฟันเรา 2-3 ทีก็ตายแล้ว เราฟันมันนี่ไม่ค่อยเข้าเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยติดไฟฟัน ฟัน
It was time to regroup.
ตาย เห็นไหม
Find Okuma
เราฟันมันเราฟันมันไม่กี่ทีมันก็ตายนะมันก็ฟันเราไม่กี่ทีเราก็ตายเหมือนกัน
and Momiji.
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบ หาวิธีที่แบบ จะทำให้เราเสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ มองหาศัตรูเพื่อที่จะซุ่มยิงนะครับ ยิง จึก โอเค เราไปตามหาพวกตัวใหญ่ๆกันต่อ เก็บลูกธนูไฟมา เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยหรือว่ามันหมดแล้ววะ
Hope Jado didn't all my skill.
น่าจะหมดแล้วนะ เขาให้เราไปที่ตรงนี้นะ เฮ้ย คลิป ฟันมัน รู้จักมอเตอร์ไซค์ไหม นี่ไงเพลงดาบโลกนภา นี่กระโดดฟันเลย โอเค มาให้เรามาที่สะพานนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไป เอาเฮ้ย สะพานจะพังว่ะ อยู่ตั้งนานไม่พัง มาพังตอนที่กูวิ่งเนี่ยนะ โอ เคไปต่อครับ
Let's find Momiji.
ธนูผมหาย สงสัยหายตอนวิ่งแน่เลย อันนี้เป็นเพื่อนของเรานะครับ กดไว้เพื่อวางกับดัก เร็วเข้า วางกับดักพิษไว้ที่พื้นเร็ว เหมือนกับว่าถ้าศัตรูมาเหยียบเนี่ย ระเบิดมันจะแตกขึ้นมาแล้วศัตรูจะ ขยับไม่ได้ นะครับ
Wasn't the
มัน เป็นการป้องกันที่
strangest offense I'd ever taken part in.
แปลกประหลาดที่สุดที่เคยเจอมา โอ้ย เราก็บอกว่ามันแปลกประหลาดนะครับ ไม่มีหลักฟิสิกส์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> เหยียบปุ๊บก็ขยับ เหยียบปุ๊บก็ขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ระเบิดอะไรเนี่ย จากยุคที่แล้วนะครับ ฟันก่อน พับ เอาของ ฮึบ ฮึบ มายัง มายัง ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ น่าจะป้องกันต้นไม้นี้ไว้หรือเปล่า มันจะมาเผาต้นไม้นี้หรือเปล่า ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันเป่าแตรแล้ว มันจะบุกมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เหยียบระเบิดกันเต็มเลย ฟันมัน ชั่ว ไม่โดน ฟัน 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 โอ้โห ฟันไวมาก ฟันโคตรไวอ่ะ ชุบ ชุบ ตาย ตาย เจาะ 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 เฮ้ย เชาะ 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 เป็นไง กับดักพิษ ขยับไม่ได้เลย ไอ้พวกนี้ไม่โดนกับดักว่ะ นี่ต้องสู้ด้วยฝีมือนะครับ ฮือ ก้มลงแล้วฟัน เฮ้ย กันได้ มันกันได้ มันกันได้ ฮึบ ตาย โอ้ย ฟันกันเอง ใครหอบ ใครหอบ โอเค วางกับดักต่อนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีเยอะเหมือนกัน เราต้องวางไว้ มันยังไม่จบปกป้องแหล่งพิษเอาไว้
If you say so, Momiji.
หรือว่าต้นไม้นี้มันจะผลิตพิษออกมา ไม่รู้นะครับ วางไว้ก่อน มันก็ทำให้เราเล่นสบายมากขึ้นนะ โอเค ลุยต่อได้ เฮ้ย เดี๋ยวลองท่าชักดาบบัตโตน ท่าชักดาบบัตโต เฮ้ย ชุบ โยโซนี่ ท่าชักดาบบัตโตนะครับ ชุบ นี่ <laughs> เฮ้ย ลองท่าชักดาบบัตโตดีกว่า โอ้โห มันไม่ มันไม่วิ่งเข้ามา มันไม่วิ่งเข้ามา ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฮึบ ฮึบ ชัว ชัวชัวชัว ชัว โอ้ยฟัน ชัว ชัว ชัวโอ้ยมันจริงๆโคตรมันเลยเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ไม่โดนไอตัวนี้
Let's see if this works.
มาลองดูอีกครั้งว่าใช้ได้ไหมชัวไม่ได้ครับมันกันได้โอ้ยฟันเข้าที่คอเลยเมื่อกี้ คุณควรวางกับดักพิษให้มากกว่านี้นะ เออดูแล้ว วางอยู่เนี่ย เออวางไปวางตรงนู้นด้วย เหยียบมาเดินเข้ามาแล้วเหยียบเลย เออ มาสิครับก็มาดิครับ มาแล้วครับเป่าไตมาแล้วครับรอบที่3ก็มาดิครับก็มาดิครับ แหมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เดี๋ยวเจอท่าชักดาบบัตโตฮึบชัวโอ้สวยงามครับไม่ตายเลย ชักดาบบัตโตชัว ชัวชัวโอ้โหนี่โคตรถึก เฮ้ย เฮ้ยชัว ชัวกูจะเหนื่อยแล้วนะกูจะเหนื่อยแล้วโอ้ยมันไปนู่นแล้วดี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 
Whatever it takes.
เพื่อ เราจะรอบฆ่ามันได้ครับฟันจากข้างหลัง เราไม่ใช่โซโลนะครับที่จะรับแผลจากข้างหน้า เรายังรอบฆ่าจากข้างหลัง <laughs> เฮ้ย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 ชั่ว รอบฆ่าไม่ได้เฮ้ยหันหลังมาเฮ้ย ตายครับ3 รุม 1นะครับ โอเค ตรงนี้เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเราไปลุยกันที่ใหม่กันดีกว่า
Fire and poison
ไฟพิษ
and steel.
และเหล็กมันใช้งาน ได้แต่ว่าเราต้องให้ว่าเขา
It was working.
ถอยออกมาก่อนนะ
But we needed to push them back.
ทำไมทางนี้ไม่มีคนมาเฮ้ยนี่ไงคลิป ฟันมันชั่วมึงรู้จักไหมบัตเตอร์ไซอ่ะ เฮ้ยฮานุเหรอฮานุเหรอ เฮ้ยกดหิวครับ ลุยครับ ชัว ชัวฮานุเหรอฮานุเหรอนี่ คือกระตุกนิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรชัวชัวโอ้ตายหมด ตายหมดแล้วเราก็รอบฟันมาจากข้างหลัง
We've got them on the run!
พวกเราบุกเข้าไป ไล่พวกมันไปที่ประตูเร็ว ไล่พวกมันที่ประตูเหรอไม่ไล่ครับเราจะฟันจากข้างหลังฆ่าพวกมันให้หมด ชัว โอ้โหมันมากันเยอะจริงๆมาไม่หมดไปสิ้นโอ้โหฟันที5ตัวครับชัวชัวชัวโอ้ยแต่คาตานานี่มันคมโคตรเลยนะเฮ้ยเหนื่อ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 ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม อืมอืม อืม ยอกย่อย่อ จ้อ นี่นักดาบมอเตอร์ไซค์เฮ้ยฟันก่อนได้เปรียบครับเฮ้ยชุบ ชัวนี่เราเร็วกว่าครับ โอเคมันตายเกลี้ยงเลย
All we had to do was get those gates closed.
ทุกคนที่เราต้องทำคือปิดประตูนี้ซะ โอ้โหประตูน่าจะหนักนะครับปิดตั้งนาน บุกเข้าไปที่พระราชวัง เฮ้ยชิบหายแล้วพวกมันบุกมาโอ้โหมีม้ากันด้วย อือหือ โอ้โหม้าอือหื อ
What were the Blackstones doing in our city?
ไอพวกแบ็กส โตนมันมาทำอะไรในเมืองของเรา โอ้โหดูม้าวิ่งดิครับโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยโอ้โหกันไว้กันไว้ กันไว้อือหือ ไม่มีที่ให้ไปนะครับ กันไว้กันไว้ อือหือ โอ้ยฟันโอ้โห โอ้โหโดนฟันโดนฟันโอ้ยโดนฟัน โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอด โคตรมันครับ
Knights
อัศวินจากแบ็กสโตนกำลัง
from the Blackstone Legion.
เข้าไปในเมืองของเรา
Where's Ayu?
อายุอยู่ที่ไหน ตามหาอายุครับอายุคือใคร เหมือนว่าเพื่อนๆเราจะหายตัวไปนะครับ
The Vikings broke into our city.
ไวกิ้งบุกเข้ามาในเมืองของเราแล้ว
They didn't know who they served.
ไม่รู้ว่าพวกเขารับใช้ใคร
Ah, the last few.
ไม่กี่คนสุดท้าย
Daimyo,
ไดเมียว
your emperor is dead.
จักรพรรดิของพวกแกน่ะตายแล้ว หรือว่าคุณจะมา แทนที่เขา
Will you take his place?
ไม่มีทาง สุดยอดเลือดสาด ต่อไปนายคือจักรพรรดิ
Would you be emperor?
หลังจากที่ฉันฆ่าพวกแกให้หมดนะ
After I kill the rest of them, I'm coming to kill you.
ฉันจะกลับมาฆ่าแกอีก
<laughs>
โอ้โห
A wolf. Leave the palace to Seijuro.
เอาตัวของมันออกไปจากพระราชวังนี้
The others can fight for the scraps.
คนอื่นๆสามารถต่อสู้เพื่อความอยู่รอดตัวเอง ได้นี่แกคิดว่าแกเป็นใคร
Who do you think you are?
War.
สงคราม
I
ฉันคือสงคราม หน่อเล่นซะตกใจเลยนะ แหม น่ากลัวจริงๆเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กินเวลามาเป็นเวลาหลายสิบนาทีนะครับ ผมขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมเพื่อจะได้ไม่พลาดใน part ต่อๆไปนะครับสำหรับ part นี้เป็น part แรกก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ